สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็จะมาสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็จะมาทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะเกี่ยวกับเรื่องการตั้งถิ่นฐานการดำเนินชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชนให้กับเด็กอีกหนึ่งครั้งนะคะก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันเดี๋ยวเราไปดูผังสาระการเรียนรู้กันก่อนดีกว่าค่ะ นี่คือผังสาระการเรียนรู้นะคะเรื่องการตั้งถิ่นฐานการดำเนินชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชนเรื่องที่หนึ่งนะคะเราก็จะมาทบทวนเนื้อหาบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการของชุมชน เรื่องที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชน เด็กๆพร้อมที่จะไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องการตั้งถิ่นฐาน การดำเนินชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชนกันเลยดีกว่าค่ะ การตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการของชุมชน การดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะต้องพึ่งพาอาศัยธรรมชาติเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นน้ำนะคะหรือดินนะคะนี่คือสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งแวดล้อมนะคะที่เราจำเป็นจะต้องพึ่งพานะคะดังนั้นเนี่ยมนุษย์จึงเลือกตั้งถิ่นฐานนะคะอยู่ในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์และก็เหมาะแก่การดำรงชีวิตนั่นเอง เด็กๆยังจำเนื้อหาบทเรียนกันได้อยู่หรือเปล่าคะ อ่ายังจำกันได้อยู่เนาะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชนกันบ้าง ในอดีตนะคะมนุษย์เนี่ยได้ดำรงชีวิตโดยการเร่ร่อนหาของป่าล่าสัตว์และอาศัยอยู่ตามถ้ำหรือเพิงผา โดยย้ายที่อยู่นะคะไปตามแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ ต่อมานะคะเมื่อมนุษย์เนี่ยรู้จักทำการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์จึงมีการสร้างที่อยู่อาศัยอย่างถาวรขึ้นโดยจะอาศัยอยู่ใกล้ๆกับแหล่งน้ำนะคะและรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในพื้นที่ นี่คือปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชนเด็กๆไม่ต้องจดนะคะเดี๋ยวไปพร้อมกับครูฝนเลย ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูปัจจัยทางภูมิศาสตร์กันบ้างนะคะคนส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่ามักจะเลือกตั้งถิ่นฐานในบริเวณที่ราบนะคะใกล้แหล่งน้ำเพราะเป็นที่ราบที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งยังมีแม่น้ำลำคลองนะคะเป็นเส้นทางคมนาคมนะคะหรือการเดินทางเนี่ยที่สะดวกและก็รวดเร็วนะคะ แล้วก็มีการปรับตัวนะคะให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมนะคะและนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างมนุษย์จะอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนนะคะริมฝั่งแม่น้ำ ต่อไปค่ะ มนุษย์นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าจะต้องพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดินหรือป่าไม้นะคะ ที่อาจนำมาทำเป็นอาหารหรือใช้ประโยชน์ในการสร้างบ้านเรือนก็ได้ หรือทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ดังนั้นนะคะ มนุษย์จึงเลือกตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้กับแหล่งทรัพยากรด้วยนะคะ นอกจากจะ ตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำแล้วนะคะ ก็ตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้กับแหล่งทรัพยากรด้วยนะคะ เพื่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์นั่นเอง ต่อไปค่ะ ลักษณะภูมิอากาศก็ยังมีผลนะคะ ต่อการตั้งถิ่นฐานก็คือถ้าอากาศนะคะ ที่มันดีจะต้องไม่ร้อนนะคะ หรือไม่หนาวเกินไป เพราะว่าภูมิอากาศเนี่ยที่รุนแรงก็จะทำให้มนุษย์นะคะ ปรับตัวได้ลำบาก และอาจเจ็บป่วยหรือล้มตายด้วยโรคระบาดก็ได้ และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ การตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่นะคะ ที่มีดินอุดมสมบูรณ์และก็เหมาะแก่การเพาะปลูกนั่นเอง ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูปัจจัยทางสังคมกันบ้าง การตั้งถิ่นฐานของชุมชนนะคะ นอกจากปัจจัยทางภูมิศาสตร์แล้วนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะภูมิประเทศนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ และภูมิอากาศแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์นะคะ นั่นก็คือปัจจัยทางสังคมนั่นเอง ประกอบไปด้วยอะไร เด็กๆยังจำเนื้อหาบทเรียนกันได้อยู่หรือเปล่าคะ อ่ายังจำกันได้อยู่เนาะหนึ่งนะคะ ก็คือความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ สืบเนื่องจากแต่ละชุมชนนะคะ มีความเป็นมาที่แตกต่างกัน บางชุมชนเนี่ยต้องผจญกับภัยสงครามนะคะ ภัยจากธรรมชาติ และได้ร่วมมือร่วมใจนะคะ การสร้างชุมชนสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ นี่คือปัจจัยที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ สอง ก็คือปัจจัยวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณีของชุมชน ผู้คนส่วนใหญ่นะคะ ก็มักจะเลือกตั้งถิ่นฐานในชุมชนที่มีวัฒนธรรมเดียวกัน เช่น การนับถือศาสนา การมีความคิดความเชื่อแบบเดียวกัน รวมไปถึงการใช้ภาษาเดียวกัน การมีวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีเดียวกัน ทำให้อยู่ร่วมกันนะคะ เป็นชุมชนได้อย่างสันติสุข และจะเกิดความร่วมมือร่วมใจกันสร้างสรรค์ชุมชนนะคะ ให้เจริญก้าวหน้า เพราะความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทางวัฒนธรรม ต่อไปค่ะ ปัจจัยที่สอง สามนะคะ ขออภัยนะคะ ปัจจัยที่สามนะคะ ก็คือความเจริญทางสังคม ก็จะประกอบไปด้วยความเจริญทางวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนนะคะ เส้นทางคมนาคม ไฟฟ้า หรือน้ำประปานะคะ เป็นต้น ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความเจริญทางวัฒนธรรมกันบ้าง อาทิตัวอย่างเช่นนะคะ ภูมิปัญญาด้านการแพทย์ การประกอบอาชีพ ความเจริญทางศิลปกรรม ซึ่งในสมัยก่อนนะคะ ยังไม่มีความเจริญมากนัก มนุษย์เนี่ยจึงเลือกตั้งถิ่นฐานนะคะ ในบริเวณพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ แต่เมื่อบ้านเมืองเจริญขึ้นนะคะ มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยจึงเลือกตั้งถิ่นฐานในบริเวณที่มีความเจริญทางด้านเทคโนโลยีนะคะ อาทิตัวอย่างเช่น การเดินทางคมนาคมสะดวกนะคะ หรือการติดต่อสื่อสารสะดวกรวดเร็วนั่นเอง นี่คือปัจจัยทางด้านความเจริญทางสังคม ต่อไปค่ะเด็กๆคะนี่คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ ความสะดวกสบายในชุมชนเมืองก็จะทำให้ผู้คนเนี่ยมาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ ต่อไปค่ะ ปัจจัยที่เท่าไหร่คะเด็กๆคะอ่าปัจจัยที่สี่นะคะ ก็คือความต้องการความปลอดภัยนะคะ รวมไปถึงความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สิน มนุษย์ในสมัยที่ยังดำรงชีวิตแบบเร่ร่อนนะคะ ต้องเผชิญกับภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภัยที่เกิดจากสัตว์ร้าย ภัยจากธรรมชาตินะคะ หรือภัยที่เกิดจากการรุกรานจากชุมชนอื่น ดังนั้นนะคะ เมื่อมนุษย์เนี่ยอยู่รวมกันเป็นชุมชนนะคะ จึงร่วมมือกันสร้างความปลอดภัยให้กับชุมชน อาทิตัวอย่างเช่น การสร้างคูเมือง กำแพงเมือง การจัดระเบียบสังคมนะคะ อาทิเช่นก็ออกกฎหมายแล้วก็กฎระเบียบต่างๆ ก็เพื่อให้ผู้คนนะคะ อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข นี่คือปัจจัยความต้องการนะคะ ความปลอดภัย ความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สิน ต่อไปค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเราไปดูปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพัฒนาการของชุมชนกันบ้าง เราได้เรียนมาแล้วใช่ไหมคะว่าปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชนเนี่ยประกอบไปด้วยปัจจัยทางภูมิศาสตร์ และปัจจัยทางสังคม ซึ่งทั้งสองปัจจัยนี้นะคะ ย่อมมีอิทธิพลต่อพัฒนาการของชุมชนด้วย ชุมชนที่มีพัฒนาการนะคะ ก็สามารถเจริญรุ่งเรืองได้รวดเร็วมากกว่าชุมชนอื่น ปัจจัยสำคัญนะคะที่มีอิทธิพลต่อพัฒนาการของชุมชนมีอะไรบ้างคะเด็กๆคะ อ่าก็มีปัจจัยทางภูมิศาสตร์ใช่ไหมคะ อย่างที่เด็กๆน่าจะทราบกันเป็นอย่างดีเนาะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตำแหน่งที่ตั้งนะคะ ที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นอยู่ใกล้กับแม่น้ำลำคลอง หรือมีเส้นทางออกสู่ทะเลนะคะ รวมทั้งมีเส้นทางคมนาคมทางบกนะคะ ที่สามารถติดต่อค้าขายกับชุมชนอื่นได้สะดวกและก็รวดเร็วนะคะ อีกทั้งยังมีทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยที่อุดมสมบูรณ์ อาทิตัวอย่างเช่น มีดินอุดมสมบูรณ์นะคะ ซึ่งเหมาะแก่การเพาะปลูกหรือมีแหล่งน้ำเพียงพอแก่การอุปโภคและบริโภคนั่นเองค่ะ นี่คือปัจจัยนะคะที่มีอิทธิพลต่อพัฒนาการของมนุษย์นะคะ ทางด้านภูมิศาสตร์ ต่อไปค่ะ นี่คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ ชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำนะคะ จะทำให้การติดต่อค้าขายกับชุมชนอื่นน่ะได้สะดวกและก็รวดเร็วนั่นเอง ต่อไปค่ะสองนะคะ ปัจจัยทางสังคม ปัจจัยทางสังคมนะคะ ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยได้สร้างขึ้นนะคะ ประกอบด้วยกับชุมชนที่มีความปลอดภัยเนี่ยแน่นอนค่ะ จะต้องมีความสงบเรียบร้อยใช่ไหมคะ และมีความมั่นคง ซึ่งเกิดจากการมีระบอบนะคะ การปกครองที่มีประสิทธิภาพนั่นเอง นั่นก็คือมีกฎระเบียบนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆขา เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะและวัฒนธรรมของชุมชนกันบ้างนะคะ ขนบธรรมเนียมประเพณีของชุมชนนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามที่สมาชิกในชุมชนเนี่ยได้ปฏิบัติสืบต่อกันมานะคะอย่างช้านานซึ่งแสดงถึงความเจริญของชุมชนที่ได้สั่งสมแล้วก็ปรับปรุงนะคะให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตหรือวิถีการดำเนินชีวิตในปัจจุบันนั่นเอง นี่คือขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชน ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูปัจจัยทางภูมิศาสตร์กันบ้างนะคะเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะคะประเพณีนะคะในชุมชนนะคะก็จะประกอบไปด้วยลักษณะภูมิประเทศนะคะภูมิอากาศและก็ทรัพยากรธรรมชาติที่เหมือนกันก็มักจะมีขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะที่เหมือนกันด้วยอาทิตัวอย่างเช่นนะคะชุมชนที่อยู่ใกล้แม่น้ำเนี่ยก็จะมีประเพณีแข่งเรือ ชุมชนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่บนภูเขานะคะซึ่งมีป่าไม้มากนะคะจึงมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติและป่าไม้จึงมีพิธีกรรมนะคะบวชป่าสืบชะตาแม่น้ำก็เพื่ออนุรักษ์ป่าไม้นะคะซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำให้อยู่คู่กับชุมชน ส่วนชุมชนที่อยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพทำนาจึงมีประเพณีทำขวัญข้าวเกิดขึ้นมา นี่คือปัจจัยทางด้านภูมิศาสตร์นะคะที่ก่อให้เกิดขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะในแต่ละชุมชน ต่อไปค่ะเด็กๆคะปัจจัยทางสังคมนะคะอาทิตัวอย่างเช่นการนับถือศาสนาความเชื่อเชื้อชาตินะคะหรือความเป็นมาของชุมชนเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความเหมือนแล้วก็ความแตกต่างทางวัฒนธรรมเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศาสนานะคะอาทิตัวอย่างเช่นพุทธศาสนิกชนนะคะไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดก็จะประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาเหมือนกันนะคะส่วนชุมชนชาวมุสลิมก็เช่นกันนะคะก็ย่อมประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอิสลามเนี่ยในช่วงเวลาต่างๆเหมือนกันถึงแม้ว่าจะอยู่กันคนละชุมชนนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะ วัฒนธรรมที่เหมือนกันของชุมชนนะคะก็มักเกิดจากสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติและก็สภาพแวดล้อมทางสังคมนะคะที่มีความคิดความเชื่อทางศาสนารวมไปถึงความเป็นมาทางประวัติศาสตร์นะคะซึ่งพบว่ามีสิ่งที่เหมือนกันของประเพณีในชุมชนต่างๆนะคะ แตกต่างกันออกไปแล้วก็เหมือนกันนะคะ ความแตกต่างของขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมนะคะก็เกิดจากความแตกต่างทางสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศภูมิอากาศรวมไปถึงทรัพยากรธรรมชาตินะคะเช่นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ยก็จะมีประเพณีเกี่ยวกับการขอฝนนะคะเพราะว่ามีลักษณะภูมิประเทศที่ทำไมคะเด็กๆคะ อ่าที่แห้งแล้งนั่นเอง ส่วนภาคเหนือนะคะ ก็จะมีภูมิประเทศเป็นแบบภูเขาสลับกับที่ราบใช่ไหมคะ จึงมีทรัพยากรป่าไม้มาก แล้วก็เป็นแหล่งต้นน้ำนะคะ จึงเกิดประเพณีบวชป่า สืบชะตาแม่น้ำนะคะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ป่าไม้ ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำนะคะ ให้อุดมสมบูรณ์ นี่คือความแตกต่างของขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ ระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็ภาคเหนือนั่นเอง ต่อไปค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำแบบทดสอบกันแล้วหรือยังคะอ่าครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนน่าจะพร้อมที่จะไปทำแบบทดสอบกันแล้วเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูแบบทดสอบในข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์ถามว่าลักษณะของชุมชนเนี่ยในข้อใดนะคะ ไม่เหมาะสมแก่การตั้งถิ่นฐาน ลักษณะของชุมชนในข้อใดนะคะ ไม่เหมาะสมแก่การตั้งถิ่นฐาน หนึ่ง อยู่บนภูเขาสูง สอง อยู่ใกล้เส้นทางคมนาคม สาม สามารถติดต่อชุมชนอื่นได้สะดวก สี่ มีภูมิอากาศที่ไม่ร้อนหรือหนาวจนเกินไป โอ้โห สำหรับข้อที่หนึ่งนี้ง่ายมากค่ะเด็กๆค่ะ ไม่ยากเลย และที่สำคัญเราเคยทำกันไปแล้วใช่ไหมคะ ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้อ่าเดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้า แล้วเดี๋ยวไปฟังเฉลยในข้อที่หนึ่งกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปเฉลยในข้อที่หนึ่งกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยในข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเอง ลักษณะของชุมชนในข้อใดนะคะ ไม่เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานก็คืออยู่บนภูเขาสูงนั่นเอง สาเหตุที่เฉลยในข้อที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าการตั้งถิ่นฐานบนภูเขาสูงเนี่ยอาจจะทำให้ติดต่อกับชุมชนอื่นนะคะ ได้ยากลำบาก แล้วก็ส่งผลต่อพัฒนาการทางสังคม สำหรับข้อที่หนึ่งนี้มีใครตอบถูกบ้าง มีไหมคะเด็กๆคะอ่าเก่งมากค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปต่อข้อที่สองกันเลยดีกว่าเนาะ ข้อที่สองนะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดนะคะ มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชนเนี่ยมากที่สุด ข้อใดนะคะ มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชนมากที่สุด หนึ่ง การนับถือศาสนา สอง ชื่อเสียงของผู้นำชุมชน สาม การคมนาคม สี่ จำนวนประชากรในจังหวัด โอ้โห สำหรับข้อที่สองนี้เด็กๆจะต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีนะคะ จึงจะสามารถหาคำตอบในข้อที่สองนี้ได้ เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้า แล้วเดี๋ยวไปฟังเฉลยในข้อที่สองกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะดูเฉลยในข้อที่สองกันแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยในข้อที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือข้อที่สามนั่นเอง ข้อใดนะคะ มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชนมากที่สุดก็คือการคมนาคมหรือการเดินทางนั่นเอง สาเหตุที่เฉลยข้อที่สามเพราะว่าการคมนาคมนะคะทำให้ชุมชนเนี่ยสามารถติดต่อกับชุมชนอื่นได้สะดวกแล้วก็รวดเร็ว ซึ่งส่งผลต่อพัฒนาการทางเศรษฐกิจและสังคมนั่นเอง ต่อไปค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบในข้อสุดท้ายและท้ายที่สุดแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือข้อที่สามนั่นเอง ข้อที่สามนะคะ โจทย์ถามว่าสภาพภูมิศาสตร์และการดำรงชีวิตในข้อใดนะคะสัมพันธ์กัน สภาพภูมิศาสตร์และการดำรงชีวิตในข้อใดเนี่ยสัมพันธ์กัน หนึ่งนะคะ อาหารหลักของผู้ที่อยู่ริมทะเลคืออาหารป่า สอง ผู้ที่อยู่ริมแม่น้ำนะคะ มักเดินทางด้วยเรือ สามนะคะ ผู้ที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเลจะสวมเสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าหนา สี่ ผู้ที่อยู่บริเวณเชิงเขานะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยประกอบอาชีพทำนา โอ้โห สำหรับข้อที่สามนี้ง่ายมากค่ะเด็กๆคะ ไม่ยากเลย เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าแล้วเดี๋ยวไปฟังเฉลยในข้อที่สามกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะดูเฉลยในข้อที่สามกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยในข้อที่สามกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่สามนะนั่นก็คือข้อที่สองนั่นเอง สภาพภูมิศาสตร์และการดำรงชีวิตในข้อใดสัมพันธ์กัน ก็คือผู้ที่อยู่ริมแม่น้ำนะคะ มักเดินทางด้วยเรือ สาเหตุที่เฉลยข้อที่สองเพราะการดำรงชีวิตเนี่ยจะสัมพันธ์กับลักษณะภูมิประเทศนะคะ ผู้ที่อยู่อาศัยริมแม่น้ำเนี่ยจึงใช้แม่น้ำเนี่ยเป็นเส้นทางนะคะในการเดินทางหรือเส้นทางการคมนาคมนั่นเอง เอาละค่ะเด็กๆคะก่อนจะจากกันไปนะคะครูฝนก็ไม่มีอะไรมาก ก็อยากจะให้เด็กๆได้กลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราได้เรียนกันมาในคลิปวิดีโอนี้ สำหรับวันนี้ครูฝนขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย